ค่ะในหัวข้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการทดสอบค่าสมมติฐานของค่าสัดส่วนสองประชากร ในการทดสอบค่าสัดส่วนสมมติฐานสองประชากรเนี่ย มันก็จะตั้งสมมติฐาน หนึ่งเลยเราต้องรู้ก่อนนะว่าที่เราเรียนเนี่ยค่าสัดส่วนที่เป็นพารามิเตอร์ของเราอะใช้สัญลักษณ์อะไรในที่นี้ของเราเนี่ยใช้แทนด้วยค่าพายนะคะแทนค่าสัดส่วนที่เป็นค่าพารามิเตอร์ทีนี้เราก็ตั้งตามที่โจทย์เรากำหนดเลยว่าถ้าเขากำหนดมากกว่าน้อยกว่าเท่าไหร่เราก็ใส่ไป ขั้นที่2เราก็ทำการกำหนดค่านัยสำคัญนะคะขั้นที่3เราก็ทำการคำนวณค่าสถิติทดสอบเนาะ ค่าสถิติทดสอบเนี่ยมันก็ใช้ค่า z นะคะแล้วก็การ แทนค่าเข้าไปในตารางแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูในสูตรของ ใบสูตรนิดนึง ก็คือ <coughs> มันจะมี2สูตรด้วยกันนะคะก็คือสูตรที่17กับสูตรที่18สูตรที่17กับสูตรที่18ต่างกันยังไงอันเนี้ยมันเป็นการทดสอบ ค่าความแตกต่างของ สองประชากรจริงๆ ทั้งเหมือนกันทั้งสองอันเลยนะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าค่า c ของ z เนี่ย ของโจทย์ที่โจทย์กำหนดให้มีค่าเท่ากับ0เนี่ยใช้สูตรที่17แต่ถ้า c ไม่เท่ากับ0ก็ใช้สูตรที่18นะคะอาจจะ c ไม่เท่ากับ0หรือมากกว่า0หรือ c น้อยกว่า0ก็ได้ c มาจากไหน c ก็มาจาก ค่าตรงนี้ในการตั้งสมมติฐานตรงนี้นะคะถ้าโจทย์ถามว่าต่างกันมากกว่า3หรือไม่น้อยกว่า3หรือไม่ก็จะเป็นตัวเลขมันไม่ใช่สูตรนะเราก็จะใช้สูตรที่18แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์บอกว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ถ้าถามแค่ว่าแตกต่างกันหรือไม่ มันก็ต้องลบกันถ้าเกิดว่ามันเท่ากับ0ก็หมายความว่ามันไม่แตกต่างกันแต่ถ้าลบกันแล้วมันเกิดไม่เท่ากับ0เนี่ยก็คือมันแตกต่างกัน แค่นั้นเองก็จะต้องใช้สูตรที่18เนาะที่เราเห็นไปเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันก็ได้ค่ะว่าโจทย์หน้าตามันจะเป็นแบบไหนบ้าง อันนี้เนาะโจทย์ข้อนี้ก็จะบอกว่าเป็นการสุ่มเด็กจังหวัดหนึ่งซึ่งแบ่งออกเป็น3เขตคือกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะเพื่อตรวจการเป็นโรคพยาธิในลำไส้ก็เลยสุ่มเด็กแต่ละเขตมา3เขตเลย100คน125คนและ100คนตามลำดับนะคะจงทดสอบสัดส่วนของเด็กในเขตขอและเขตคอ2ส่วนนี้นะคะว่า ที่เป็นโรคพยาธิลำไส้เนี่ยแตกต่างกันหรือไม่ โอเค เดี๋ยวเรามากำหนดกันว่า ให้เด็กที่ ให้ พายของ1เนี่ย แทน สัดส่วน ประชากรของ เด็กเขตขอ ที่เป็น โรคพยาธิในลำไส้ แล้วก็ให้ค่าพาย2นะคะ เป็นการแทนค่าสัดส่วนประชากรของเด็กเขตคอควายนะคะ ว่าเป็นโรคพยาธิในลำไส้นะคะ ขอวางก่อน เขตคอควาย ทีนี้เนี่ยเรามาดูต่อการตั้ง H0 Hypothesis H0 ถามว่าแตกต่างกันหรือไม่ คำว่าแตกต่างกันหรือไม่หมายความว่าถ้ามันลบกันแล้วเท่ากับ0หมายความว่ามันไม่แตกต่างกันถูกไหม2ลบ2ก็เท่ากับ0ก็หมายความว่าไม่แตกต่างกัน แต่ถ้า2ลบ1แล้วมันก็ต้องไม่เท่ากับ0แน่ๆแหละ มันอาจจะเป็นค่าอะไรก็ได้ นั่นแหละ คือมันเกิดความแตกต่าง โจทย์ข้อนี้มันไม่ได้ระบุตัวเลขมาว่าแตกต่างกันมากกว่า3ใช่ไหม หรือว่าแตกต่างกันน้อยกว่า4หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ถ้าโจทย์ถามมาว่าแตกต่างกันหรือไม่แค่นี้เลย เป็นเครื่องหมายเท่ากับกับไม่เท่ากับนะคะ เราก็ตั้งเลยว่าต้องแทนด้วยตัวนี้เนาะ พาย1ลบพาย2มีค่าเท่ากับ0กับ h1 ก็คือพาย1ลบพาย2ไม่เท่ากับ0ถ้าเป็น h0 เนี่ยก็หมายความว่าสัดส่วนประชากรของเด็กเขตขอและเขตคอเนี่ยเป็นโรคพยาธิในลำไส้ไม่แตกต่างกันกับอันนี้นะ ก็คืออันเนี้ยถ้าไม่เท่ากับ0ปุ๊บหมายความว่าแตกต่างกันทันทีนะโอเคแล้วก็ที่ทดสอบที่ระดับนัยสำคัญ อันนี้ข้อที่1ใช่ไหมคะ ข้อที่2ระดับนัยสำคัญของเราก็คือ 0.05 อ่ะข้อที่3ทีนี้มาดูที่ test of statistics กันดูไปสูตรอันเนี้ยเคสเนี้ยมันเป็นกรณีที่ c เราเท่ากับ0 c เราก็คือตัวนี้เนี่ยเท่ากับ0หมายความว่าเราก็จะต้องใช้สูตรที่17ใช่ไหมคะเราก็ลอกสูตรที่17มาว่า z เราเท่ากับ p hat 1ลบ p hat 2วงเล็บลบด้วย pi 1ลบ pi 2แล้วก็หารด้วย square root p hat คูณ q hat คูณด้วย1ส่วน n 1บวกด้วย1ส่วน n 2ปึ๊บแล้วข้างหลังมันก็ให้มาอีกว่า p hat เราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนเราสนใจคนที่เป็นโรคพยาธิในลำไส้ใช่ไหมคะ การหาค่า p เนี่ย p hat เนี่ยมันคือดูจำนวนของสิ่งที่สนใจ หารด้วยจำนวนทั้งหมด ถูกไหม ทีเนี้ย p hat ที่เนี้ยของเรา เราสนใจเด็กเขตขอกับเด็กเขตคอใช่ไหมคะ ดังนั้น p hat ของเราจะมีค่าเท่ากับ จำนวนของเด็ก เขตขอที่เป็นโรคพยาธิในลำไส้บวกกับจำนวนของเด็กเขตคอ ที่เป็นโรคพยาธิในลำไส้มาบวกกันนะคะ ในนี้ก็คือ 59 กับ 49 เอาบวกกัน หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะคะ ก็คือ n 1 ก็คือ n ของเด็กเขตขอเนี่ยคือ 125 คน บวกกับเด็กเขตคอเนี่ยอีก 100 คน ได้มีค่าเท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขสิ มีค่าเท่าไหร่คะ 0.48 เนาะ ทีนี้เนี่ย เราก็ มาใส่กันเลย ทีเนี้ยค่า p hat 1 ของเราเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอขยับเลื่อนตรงนี้ลงมาอีกหน่อยนึง มันก็ยังไม่สวยอยู่ดี พี่ให้ค่า p hat 1 ของพี่แทน สัดส่วน ตัวอย่างเด็ก เขตขอ ที่เป็นโรคพยาธิลำไส้ จะมีค่าเท่ากับ p hat 1 จะเท่ากับ 59 ก็คือจำนวนเด็กเขตขอที่เป็นโรคพยาธิลำไส้นะคะ หารด้วย 125 จะมีค่าเท่ากับ 0.472 ค่ะ แล้วก็ให้ p hat 2 เนี่ย แทนสัดส่วนของเด็กเขตคอควายนะคะ ที่เป็นโรคพยาธิลำไส้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราปิดด้านซ้ายไปก่อน มันรก เราจะได้ว่า p hat 2 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 49 เนาะ ก็คือเด็กที่เป็นพยาธิลำไส้ในเขตคอ ก็คือ 49 ส่วนด้วย 100 0.49 ถูกไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแทนค่ากันเลย ก็คือ p hat 1 เราเนี่ยคือ 0.472 ลบด้วย 0.49 นะคะ ลบด้วย p hat 1 ลบ p hat 2 เอาค่าไหนมา ก็คือค่าที่สีเขียวนั่นแหละค่ะ ค่าตัวเลขข้างหลังเนี่ย เอามาใส่เลย ลบ 0 แล้วก็ส่วนด้วย square root ของค่า p ที่เราหาเมื่อกี้ 0.48 P ของเราเนี่ย P เฉยๆเนี่ยของเราเท่ากับ 59 บวก 49 หารด้วย 125 บวก 100 เท่ากับ 0.48 ใช่ไหมที่คำนวณข้างบน ทีนี้หา Q Q hat เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1 ลบ P hat นะคะ ก็เอา 1 มาลบด้วยจุด48 จะมีค่าเท่ากับ 0.52 นะ แล้วก็ทำการคูณกับ 0.52 แล้วก็วงเล็บค่ะ คูณอยู่กับ 1 ส่วน n 1 ก็คือ 125 บวกด้วย 1 ส่วน n 2 ก็คือส่วนด้วย 100 เราใส่ square root ไปเลย ปึ๊บ เสร็จละ จากนั้นเราทำการกดเครื่องคิดเลขค่ะ ปึ๊บ เรากดเครื่องคิดเลขกันดูนะว่าได้เท่าไหร่ ด้วย 49 หารด้วย square root วงเล็บที่จุด48 คูณด้วยจุด52 แล้วก็คูณกับ 1 ส่วน 125 บวกด้วย 1 ส่วน 100 มีค่าเท่ากับลบ 0.269 ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเปิดค่าที่ 4 นะคะ ก็คือค่า critical value ค่ะ ตาราง Z เนาะ ตาราง Z ก็เป็นโค้งลักษณะโค้งระฆังคว่ำอยู่แล้ว วาดไม่เคยสวยเลย ปึ๊บ ใส่ไปนะคะ แล้วเราก็จะเป็น 2 ด้านแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับไง พอมันเป็นเครื่องหมายที่ไม่เท่ากับเนี่ย ดังนั้นค่ามันจะต้องอยู่ทั้งสองข้างถูกไหมคะ อ่ะ เรามาหากัน เราต้องการหาค่า z ที่ 0.05 หมายความว่าตรงนี้มีพื้นที่เท่ากับ 0.025 ฝั่งซ้ายก็เป็น 0.025 มาจากไหน มาจากอัลฟานะคะ อัลฟาส่วน 2 ฝั่งนี้ก็คืออัลฟาส่วน 2 เพราะอัลฟาเราเท่ากับ 0.05 ใช่ไหมคะ แล้วก็มาหาร 2 แล้วแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ทีนี้พื้นที่ตรงเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ 0.475 ถูกไหม เพราะว่ารวมกันครึ่งหนึ่งได้ 0.5 ลบ 0.25 ก็เหลือ 0.475 พอเราเปิดตาราง Z ตาราง Z อะลองไปเปิดดู มันจะมีค่า Z ค่าพื้นที่ที่ 0.475 ตรงกับ Z ที่เท่ากับ 1.96 ฝั่งซ้ายก็ให้ Z เท่ากับลบ 1.96 แค่นี้เอง ทีนี้เรามาดูซิว่า Z test ที่เราหามาได้เนี่ย มันคือ 0.269 เนี่ย ลบ 0.269 มันตกอยู่ในพื้นที่สีเหลืองหรือเปล่า นี่สีเหลือง ตกในพื้นที่สีเหลืองหรือเปล่า พบว่ามันไม่ตกนะคะ มันตกอยู่บริเวณนี้ก็คือ z เท่ากับลบ 0.269 ดังนั้นจะต้อง except h0 นะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่า สัดส่วนของเด็กเขตกและเด็กเขตขอที่เป็นโรค พยาธิในลำไส้เนี่ย ไม่แตกต่างกันนะคะ ที่ ระดับนัยสำคัญ 0.05 ค่ะ อย่าลืมใส่ระดับนัยสำคัญนะ ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 ตอบแค่นี้เอง เสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นลักษณะโจทย์นะคะ ยังไงก็สู้ๆ ขอให้ทำข้อสอบได้ นะคะ อ๋อสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนสถิติเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ไลน์นี้นะคะ แล้วมาคุยกัน โอเคเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ